ตัวอย่างโจทย์ความน่าจะเป็นข้อที่ 6 ตารางแสดงผลการสำรวจจำนวนวันที่ออกกำลังกายในแต่ละสัปดาห์ของนักศึกษากลุ่มหนึ่ง จำแนกตามระดับการศึกษามีดังนี้ จำนวนวันที่ออกกำลังกายน้อยกว่า 3 วันต่อสัปดาห์เป็นนักศึกษาปริญญาตรี 45 คน สูงกว่าปริญญาตรี 25 คน ออกกำลังกาย 3 วันถึง 5 วันต่อสัปดาห์ ปริญญาตรี 20 คน สูงกว่าปริญญาตรี 20 คน ออกกำลังกายมากกว่า 5 วันต่อสัปดาห์ ปริญญาตรี 25 คน สูงกว่าปริญญาตรี 15 คน หากสุ่มนักศึกษากลุ่มนี้มา 1 คน ความน่าจะเป็นที่จะได้นักศึกษาระดับปริญญาตรีที่ออกกำลังกายไม่เกิน 5 วันต่อสัปดาห์เท่ากับเท่าไหร่ ครับ เราลองมาดู วิธีคิดนะครับ อันแรก ก็หาคนทั้งหมดก่อน คนทั้งหมดปริญญาตรี 90 คน สูงกว่าปริญญาตรี 60 คน แสดงว่าทั้งหมดมี 150 คน จากนั้นไปหากรณีที่โจทย์ต้องการคือออกกำลังกายไม่เกิน 5 วันต่อสัปดาห์ ไม่เกิน 5 วันต่อสัปดาห์ก็ช่องนี้นะครับ ปริญญาตรีน้อยกว่า 3 วันมี 45 คน ปริญญาตรี 3-5 วันมี 20 คน ก็รวมเป็น 65 คน ดังนั้นความน่าจะเป็นที่ต้องการก็จะเป็น 65 ส่วน 150 นะครับ คิดเลขแล้วได้ 13 ส่วน 30 นะครับ ตัว เลือกที่ 1 เป็นคำตอบครับ